โอเคเอาล่ะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันกับเกม Honkai Impact 3rd นะครับหรือว่า Honkai Impact 3 นั่นเองเนาะก็วันนี้นะครับวันที่ 15 กันยายนนะครับเป็นวันอัปเดต patch 6.0 พอดีเลยนะครับก็มีตัวละครใหม่อย่าง Herrscher of Human Ego นะครับหรือว่า Elysia เข้ามาด้วยแน่นอนว่านี่เป็นคลิปวิดีโอคลิปแรกของผมนะครับที่จะทำเกี่ยวกับ Honkai Impact ที่จริงเนี่ยผมเล่นเกมนี้มาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะครับก็เล่นมาได้ปีกว่าๆแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เอาเกมนี้มาอัดเท่าไหร่นะครับพวกกาชาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเกลือพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เปิดแบบทุกตู้ไม่ได้เปิดแบบตัวละครอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าก็มีตัวละคร meta ส่วนใหญ่นะครับในปัจจุบันเนาะแต่ว่าวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเรามี Elysia เข้ามานะครับเรามาดูตู้กันก่อนเลยแล้วกันดีกว่าเนาะ มี Elysia ร่าง Herrscher เข้ามานะครับแน่นอนว่าด้วยความที่ผมเป็น simp Elysia แล้วเนี่ยผมพลาดไม่ได้แน่นอนครับนี่คือตัวละครที่เรียกว่า Ultimate Waifu ของผมเลยแล้วกันเนาะผมอวยตัวละครตัวนี้มากๆนะครับตั้งแต่ที่เข้ามาตั้งแต่ patch 5.1 แล้วเนาะคือผมเล่นเกมนี้ตอนประมาณ patch 4.7 นะครับแล้วก็ได้เจอ Elysia ในตอน patch 5.0 เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกหลงใหลในตัวละครตัวนี้มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งดีไซน์ตัวละครทั้งการออกแบบแล้วก็รวมถึงในส่วนของเรื่องของตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผมชอบ Elysia มากๆเลยนะมียิ้มขยิบตาให้ด้วยนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปคือผมชอบ Elysia มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาเปิดกันแบบ full set กันเลยทีเดียวผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด 31,301 เพชรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดได้ประมาณ100กว่า roll นะครับมันจะการันตีตัวละครพอดีแต่ว่าผมต้องการ Stigma แล้วก็ต้องการเอลด้วยนะครับนี่แล้วก็มี elf Elysia นะครับน่ารักมากๆเลยคือผมจะเปิดจนกว่าจะ full แน่นอนครับผมจะเปิดจนกว่าจะ full นะครับวันนี้ จะเติมให้เห็นกันแบบสดๆกันไปเลยแล้วกันเนาะจนกว่าจะได้นะครับจนกว่าจะ full นะฮะนี่คือตัวละคร waifu ถ้าไม่ full ก็ไม่รู้จะยังไงได้โอเคเรามาเริ่มกันที่ การ์ดฟรีหนึ่งอันกันก่อนเลยแล้วกันไป <laughs> ออเดิร์ฟนะครับออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยนะครับ ก็คือเกมนี้ มันเกลือพอๆกับ Genshin Impact เลยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โอเค10 roll แรก ลุยกันเลยดีกว่า จะมีลุ้นไหมเรามาดูกัน <laughs> คือแต่ผมพูดตรงๆนะตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มานะครับตัวละครที่ผมโชคดีที่สุดเลยก็คืออโพเนียครับคือผมเปิดแบบ แป๊บๆได้แป๊บๆได้เลยนะครับ คือผมเปิดครบเซตนะครับทั้งตัวละครแล้วก็ Stigma รวมถึงอาวุธด้วยนะครับผมเปิดแค่ประมาณ60 roll เท่านั้นเองก็คือเปิด10ได้ตัวเปิด10ได้อาวุธเปิด10ได้ Stigma นะครับมีหลุดไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเนาะ โอเคเรามาดู10 roll แรกกันเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรเอเชียมาเลยไหมเป็นพี่เมย์มานะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ10 roll แรกยังแบบออเดิร์ฟอยู่ไงยังออเดิร์ฟอยู่นะครับ ต่อไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ10 roll ที่2ลุยกันเลยดีกว่า ไป คือปกตินะเวลาผมเปิดตัวละครเกมนี้นะครับ ผมจะเปิดแบบรัวๆรัวๆรัวๆไปเลย <laughs> แต่ว่าวันนี้เรามาอัดคลิปกันแล้ว แล้วก็แบบมาดึงเวลากันหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> เอเชียมาไหม โอ้โห เป็นป้าฮิเมโกะมานะครับ สมัยวัยยังสรุ่นอยู่เนาะ เอเชีย โอ้ ฮิเมโกะสอง <laughs> ฮิเมโกะสองตัวนะครับผม โอเค โลที่20ผ่านไปแล้ว โอเค มาโลที่30วันนี้ หมดเนื้อหมดตัวครับ วันนี้มาหมดเนื้อหมดตัวกันแน่นอนครับผม ไปลุยกันเลย ผมจะไม่วอลแวร์แล้วกันเนาะ ผมจะไม่วอลแวร์นะครับ <laughs> เอเชีย โอ้ เป็นพี่เมย์อีกแล้วนะครับ Shadow Dash โลที่30ผ่านไปนะครับ ต่อไปโลที่40ลุยกันเลย ผมจะเปิดแบบปกติของผมนะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ อาจารย์ โอ้ เป็นพี่เมย์อีกแล้วครับ โลที่40ยังไม่มานะครับ <laughs> ผมการันตีอีกแน่เลยครับท่านผู้ชมครับ คือรอบที่แล้วผมเพิ่งเปิดดูแรนดัลDA ไปนะครับ ของดูแรนดัลก็การันตีเลยนะครับ แบบโหแอบจุกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่รู้นะครับ Elysia จะการันตีด้วยหรือเปล่า คือดูแรนดัลที่จริงก็เป็นตัวอวยผมนะครับ เบียงก้าเนาะ ก็เป็นตัวอวยผมเหมือนกัน ก็เปิดการันตีเหมือนกันนะครับ ตู้ล่าสุดนะ Elysia ก็เป็นตัวอวยนะครับ ก็ ไม่รู้จะการันตีอีกไหม <laughs> คือถ้าตัวละครการันตีแล้วอาวุธยังการันตีอีกก็แบบ จุกอยู่เหมือนกันนะครับ รอบนี้เป็นฮิเมโกะนะครับ <laughs> เริ่ม ตัวเริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ วันนี้น่าจะได้เสียทรัพย์เพิ่ม <laughs> ผมดูแล้ว <laughs> โอเค ไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา Elysia โอ้โห เป็นป้าฮิเมโกะนะครับ Elysia ฮิเมโกะอีกแล้วนะครับ โอ้ my god โอ้ my god <laughs> โอ้ my god ไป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  ไปนะครับ เหลืออีก40โลการันตีนะครับ โอ้โห เอเชียเถอะ โอ้ ไม่นะ เกมนี้มันไม่มี soft pity rate เหมือนเกนชินนะครับท่านผู้ชม คือถ้าดวงไม่มาก็การันตีเลยนะครับ <laughs> โอ้ ผมว่าผมน่าจะได้เติมเพิ่มแล้วล่ะครับ ดูจากทรงแล้วผมไม่น่าจะเปิด โอ้โห นี่ไงดูเอนดอลมา2ตัวเลย เพชรที่เหลืออยู่ไม่น่าพอแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ พวก Stigma กับอาวุธนี่ ไม่น่าพอแน่นอนฮะโอเคนะครับได้ Elysia มาแล้วนะครับ <laughs> โลที่เท่าไหร่นะ80ป่ะ80 90เลยนะครับโห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะครับ Herrscher of Human Ego นะครับ Elysia ก็เป็นตัวสายพลังจิตธาตุน้ำแข็งนะครับก็เป็น meta แน่นอนนะครับเป็น Herrscher มาอย่างนี้เนาะ โอเค ต่อมานะครับเรามาเปิด Stigma กับอาวุธกันเลยดีกว่านะครับちょっと待ってください เราขัดดวงกับตู้นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เนี่ยนะครับมันมีเปิด พวกตู้ดอมอยู่นะครับมันจะได้เหรียญเอาไปแลกเนาะ นี่นะครับเราต้องเปิดตู้ดอม2ครั้งนะครับ20 โลเนาะ เพื่อว่าเอาเหรียญไปแลกพวกชุดพวก Stigma พิเศษอะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อได้ยาเอกมานะครับ นี่ผมแลกน้องกิเซโอได้แล้วนะครับผมชุดแลกเลยไหมยังก่อนแล้วกัน <laughs> เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนผมเติมอะไรได้บ้าง มีแพ็คอะไรไหมเนี่ยมีแพ็คอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยว มันไม่มีตู้ไหนเปิดแล้วเปิดไปเลย <laughs> Skip skip โอ้โห วันละวันละวันละ เออได้มาแล้วหนึ่งอันหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นปานชิ้นกลางเนาะ ปักไว้ให้เรียบร้อย โอเคต่อไป แบบมีแถมสองอันแม่อุ้ยกดข้ามไปแล้วครับ โหปลาซ้ำอีกตายแล้วไปต่อ อ่าได้ปันบนมานะครับ โอเค กดเพิ่มเลยแล้วกันนะฮะ ไป10 โล ที่จริงอ่ะได้ปานอะไรมาก่อนโอ้โห มันไม่ได้ปาน Elysia ตายแล้ว งานหยาบเลยครับอย่างนี้ Elysia นะ Elysia จัดหนักเลยนะ <laughs> ขอเติมเงินสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเนาะ <laughs> โอ้ยเติมเพิ่มมาแล้ว เติมเพิ่มมาหน่อยหนึ่ง <laughs> หวังว่าต่อไปคงจะได้ปาน Elysia นะครับ แล้วก็ได้ธนูมานะครับ ขอใน10โลได้ไหมอะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆ จัดหนักมากเลยนะครับ เพื่อคนคนนี้ ไม่ก็ หน้ามืดตาลายนะครับ เราไปกันแบบช้าๆเนาะ โอ้โห โอ้ได้ปืนเคียน่ามา โอ้ โอ้เครียดเลย โอ้ ไม่มีแถมอะไรด้วย ตายแล้ว โอ้โห ไม่พอนะครับ ตายแล้ว อย่างนี้ไม่ อย่างนี้ โอ้โห อย่างนี้ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ได้ดาบพี่เมย์มาอีก กูปวดหัวเลย หัวจะปวด หัวจะปวด อือหือโอ้ my god โอ้ my god โอ้ เปิดทีละโลแล้วครับ โอ้โห หัวจะปวดครับอย่างนี้ เจออย่างนี้ไป โอ้โห ไม่น่ารักเลย Elysia <laughs> ทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะครับ โอ้โห ข้ามยูวีมาเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ผมข้ามยูวีมาเพื่อเจอมหากรรมการเกลือขนาดนี้ โอ้ โอ้โห หลุดแบบ โอ้โห หลุดยับเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ไปจริงอ่ะ เจอแบบนี้ไปยิ้มไม่ออกเลยครับ <laughs> เอ้ย ได้ธนูมาแล้วนะครับ ทีนี้เหลือปานนะครับ เหลือ Stigma ไม่มี Wishing Well เหรอ Wishing Well มีนะครับ ขอให้ปาน Elysia อะไรหลุดมาก็ได้นะครับ ทีนี้ โอ้โห ปวดหัวเลยอะ โอ้โห หมดแรงเลยครับ เจออย่างนี้ไปครับท่านผู้ชม น่าจะได้เติมอีกรอบหนึ่งอะผมว่านะ ตอนแรกนะครับ ก็คิดหวัง ก็หวังว่าจะเปิด Elysia หลายๆตัวอยู่เหมือนกันนะครับ แบบให้ได้สัก 2S 3S อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แต่แบบอย่างนี้ไม่ไหวแล้วอะครับ <laughs> เกลือแบบเกลือจัดหนักจัดเต็มมากเลยอะ หมดแล้วนะครับ ต้องได้เติมเพิ่มอีกแล้วนะครับ โอ้โห คือเอลผมยังไม่ได้เปิดเลยอะครับท่านผู้ชม ตายแล้ว ตายแล้วอย่างนี้ <laughs> โอ้โห อย่างนี้ โอ้โห เจออย่างนี้ โอ้โห โอเคเอาละครับผม เติมมาอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> หวังว่าจะพอแล้วนะ <laughs> หมดไปจะหมื่นแล้วนะครับวันนี้นะครับ บ้าเอ้ย ไปต่อครับ นะครับ เปิดทีละโลแล้วนะครับ ขอแค่ปาน Elysia ชิ้นไหนก็ได้ชิ้นเดียวอะครับ ตอนเนี้ย เอลี่ ได้โปรด please อ่าโอ้ยหัวจะปวด <laughs> ปานเอลี่ โอ้มังเอ้ยแกโอ้ย โอ้ยหน้ามืดหน้ามืดแล้วครับ โอ้ย โอ้ยหน้ามืดแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยหน้ามืดแล้วครับ โอ้โห แม่งเอ้ย คือทบต้นทบดอกครับท่านผู้ชม คือท่านผู้ชมจำที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่าผมเปิดอโพเนียแบบ60โลผมได้ full set โอ้โห อันนี้แบบจัดหนักจัดเต็มทั้งแบบ Stigma ทั้งแบบตัวละครเลยครับ แบบโอ้โห โอ้โห แบบ โอ้โห โอ้ my god โอ้แบบนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว โอ้โห ขอแค่ปาน Elysia แค่ชิ้นไหนก็ได้อีกชิ้นเดียวอ่ะ โอ้โห ยากมากเหรอ โอ้โห โอ้ผมไม่มีตังค์ไปเปิดเอลแล้วว่ะ โอ้นั่นไงเรียบร้อยแล้ว ผมซื้อแพ็คบีชิปเกือบทุกเซตแล้วว่ะ มันยังไม่ออกอ่ะ โอ้โห ผมเหลือจะเชื่อ เนี่ยผมซื้อไปหมดแล้วด้วยนะตรงเนี้ย โอ้โห ผมเหลือจะเชื่อเลยว่ะ
必要なものがあったらいつでも教えて、我が友よ。
เมื่อกี้เอเดนถามว่าอยากได้อะไรนะครับ ผมอยากได้ Elysia ครบเซตครับ โอ้โห อันนี้คือก๊อกสุดท้ายแล้วผมเติมมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เติมไปเป็นหมื่นแล้วครับ นี่ก๊อกสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็หมดแพ็คแล้วด้วยนะครับ ขอ Elysia อะไรก็ได้อะตรงเนี้ย เออ จบ <sighs> ผมอยากได้เอลด้วยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้เต็มที่เลยแล้วกัน ไหน ไปครับ elf Elysia ครับ คือเอลโดเรนดัลอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมก็เปิดน้อยนะ ถึงได้มาครับ คือรูปเอลมันจะเป็นยังไงอ่ะผม โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ <laughs> โอ้ยขอบคุณ elf Elysia ครับ ขอบคุณ elf Elysia ครับ Full set จริงๆแล้วครับตอนนี้ Elysia โอ้ my god โอ้ my god โห ผมไม่เคยเปิดกาชาแบบเกลือขนาดนี้มาก่อนเลยแบบ
いつでもどこでも
คือไรเดนโชกุนก็
Elysia はあなたの期待に応えるわ。
คือไรเดนโชกุนตอนนั้นก็ จัดหนักเหมือนกันนะ12,000เลยมั้ง แต่แบบ ก็ไม่รู้สึกสะเทือนใจเท่าครั้งนี้อะแบบ อันนี้คือตัวอวยของผมอะครับ
ありがとう。いつも優しいわね。
<laughs> ยาซาชิ ใจดีจังเลยนะ คนสวย คนสวยเล่นพี่หมดตัวเลยนะ คนสวยนะ 6ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ อาวุธ Elysia โอ้โห my god Stigma นะครับ ซ้ำมา1อันด้วย เป็นไงล่ะ
妖精の魔法の旅が始まるわよ。あら、私、また可愛くなったのかしら。
โอเคนะครับ ผมก็ไปเล่นแร่แปรธาตุมาอัพเอล Elysia มา <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆอ่ะ นะ <laughs> โอ้โหใช้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงครับผม
一緒に遊びましょう。ね。きっと断らないって分かってたわ。
ไปเล่นกับน้องหน่อยนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ <laughs> โอเคเอาละครับผมเมื่อเป็นการส่งท้ายนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ Elysia ของผมก็ได้มาครบเซตเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ขาด เศษอีกแค่1ชิ้นเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะขึ้นเป็น S1 ได้แล้วเนาะ ก็จะได้ damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็ได้เจาะ ทะลวงธาตุนะครับก็จะได้ทะลวงธาตุที่มากยิ่งขึ้นนะครับ Elemental Beast นะครับ โอเคเนาะก็อย่างที่บอกไปขาดเศษอีกแค่เศษเดียวเท่านั้นนะครับเปิดอีกแค่2โลก็ได้แล้วนะครับนี่โอเคไม่เป็นไรครับก็เปิดแค่2อันเพื่อมาเอาเป็น S1 นะครับ ได้มา50นะครับ โอเคโอเคนะอีก50นะฮะ โอ้ยนึกว่าจะได้ Elysia แถมมาอีกตัวหนึ่งนะครับไม่ได้นะครับก็โอเค ก็ได้เศษมาเรียบร้อยนะครับหนึ่งเศษเนาะ โอเคครับเราก็มาอัพแรงกันโชว์นิดหนึ่ง โอเค
ああ、ありがとう。いつも優しいわね。
ขอบคุณนะไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ใจดีเสมอเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ Elysia พูดนะครับ โอเคก็เป็น Elysia S1 นะครับ Full Set นะครับผมแล้วก็ Full Stigma Full อาวุธแล้วก็มีเอลแถมมา1ตัวนะครับก็โอเคเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เสียหายไปเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็ในระหว่างที่ตัดต่อเนี่ยเราก็จะมานับกันเนาะเดี๋ยวผมจะแปะให้นะครับว่าเปิดไปทั้งหมดกี่โลแล้วนะครับ เสียไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแต่พูดตรงๆว่าเจ็บหนักมากพอสมควรนะครับเจ็บหนักมากๆเลยนะครับทั้งเพชรในเกมที่สะสมมา30,000นี่หายเกลี้ยงแล้วก็เติมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ <laughs> เติมเพิ่มเข้าไปอีกนี่ก็หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเพราะรักจริงๆนะครับนี่คือ Ultimate Waifu นะครับนี่คือตัวละครที่ผมอวยที่สุดนะครับตั้งแต่เล่นเกมมานี่คือตัวละครที่ผมอวยมากที่สุดแล้วนะครับก็ยอมใจจริงๆนะครับยอมใจจริงๆ 10,000 นี้เพื่อเธอคนเดียวนะครับ <laughs> โอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับจบกันด้วย Elysia อีกประโยคนึงนะฮะ
今日の任務は全部クリ。
さすがね、褒めてあげる。
ก็ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
Elysia は何を着ても綺麗だって。早く言って。
น่ารักที่สุดเลยครับบ๊ายบายครับ